สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้อากาศดีมากจ้า Nadaก็ปั่นจักรยานนะคะ จะพาไปดูสวนกะหล่ำปีจ้า แล้วก็มีสวนข้าวโพดด้วยนะคะ สวนข้าวโพดจ้ะ ไปดูทุ่งข้าวโพดนะคะ เพราะว่าที่นี้เอ่อ เอ่อมีเขาทำเกษตรกรนะคะ มีหลากหลายหลายอย่างนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ Nadaก็ ปั่นจักรยานมานะคะ ก็มาจอดอยู่กลางทุ่งนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชม สวนดอกกะหล่ำปีกันนะคะ ดอกกะหล่ำปีสีม่วงจ้า ก่อนที่เราจะไปดูสวนกะหล่ำปีเราก็มาดูแวะคลองน้ำก่อนจ้า อันนี้เป็นคลองน้ำนะคะ นี่นะคะคลองน้ำนี่กว้างมากนะคะ คลองใหญ่ด้วยจ้า นี่นะจ้า แล้วก็มาถึงสวนกะหล่ำปีนะคะ นี่นะคะ หัวหัว อู้สะออนจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ นี่นะคะ เป็นกะหล่ำปีนะคะ กะหล่ำปีเอ่อสีม่วงนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ เยอะมากค่ะ เขาปลูกเป็นเอ่อทุ่งกว้างไปเลยนะคะนี่นะคะ ตอนนี้เขายังไม่เก็บนะคะ ยังไม่เก็บเลยค่ะ นี่นะคะ ดูหัวหัวจ้ะพี่น้อง สะออนหัวมันเนาะ นี่นะคะ ทุ่งดอกกะหล่ำปีนะคะ หัวกะหล่ำปีจ้า อันนี้อยู่ข้างทางเลยนะคะ กะหล่ำปีจ้าหัวกะหล่ำปีด้วยจ้า อยู่ข้างทางเลยจ้า เราเห็นหัวมันก็สะออนนะคะ แต่ใบมันแข็งแข็งค่ะ Nadaจับดูใบนะคะ ใบแข็งมากค่ะ ใบที่ที่บานออกนะจ๊ะ ใบแข็งมากเลยนะคะ นี่นะคะ สวนกะหล่ำปีนะคะ สวนผักกะหล่ำปีจ้า ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เมื่อก่อน Nadaเห็นเขาพื้นที่ตรงนี้นะคะ Nadaเห็นเขาปลูกเอ่อเอ่อต้นมันฝรั่งนะคะ หัวมันฝรั่งค่ะ พอเขาเก็บหัวมันฝรั่งเสร็จก็มาปลูกเอ่อเอ่อดอกกะหล่ำปีค่ะ พี่น้อง มามาปลูกกะหล่ำปีนะคะ อันนี้อะไรมันบานออกนะจ๊ะ สีม่วงนะคะ ดอกกะหล่ำปีสีม่วงจ้ะ นี่นะคะ สะออนค่ะพี่น้องเห็นแล้วก็สะออนเนาะ นี่นะจ้า Nada ก็นั่งจับอยู่เนี่ยจ้ะ สะออนนะคะนู่นนะคะเป็นทุ่งกว้างไปเลยนะคะ หัวกะหล่ำปีค่ะ นู่นนะคะ เยอะมากค่ะพี่น้องเป็นสิบสิบไร่ไปนู้นนะคะยาวไปเลยจ้ะครับที่เขาปลูกนะคะ เป็นกะหล่ำปีจ้าดอกกะหล่ำปีจ้ะ กำลังงามเลยนะคะ ชมกะหล่ำปีเสร็จก็ปั่นจักรยานไปกันต่อจ้า นี่นะจ้ะ ชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยกันนะคะ นี่นะคะพี่น้องปั่นจักรยานไปจ้า ป้าป้าก็ปั่นนำหน้าไปนะคะ Nada ก็ปั่นตามไปจ้า อันนี้เป็นไร่ข้าวโพดจ้ะพี่น้องนี่นะจ้ะ เป็นไร่ข้าวโพดนะคะข้างๆเขาก็จะทำเอ่อร่องน้ำไว้นะคะทำทำเป็นร่องน้ำไว้นะคะ ตรงที่ว่าเป็นไร่ข้าวโพดนะคะ มันจะมีน้ำขังอยู่ตลอดเวลานะคะที่เป็นร่องน้ำเล็กๆนะคะ นี่นะคะประเทศเนเธอร์แลนด์อุดมสมบูรณ์มากนะคะมีน้ำตลอด เอ่อทั้งปีเลยค่ะ นี่นะคะตรงนี้เขาก็จะทำคลองเล็กๆเล็กๆไว้นะคะ ทำร่องน้ำไว้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นทุ่งหญ้าเขาเอาไว้เลี้ยงวัวนะคะเป็นทุ่งหญ้าจ้ะ เอาไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงแกะค่ะ นี่นะคะ บ้านคนข้างทางนะคะ ตอนนี้ก็เป็น เวลาเย็นนะคะเวลาค่ำแล้วจ้ะ นู้นเป็นบัวนะคะเป็นบัวเยอะมากค่ะ เป็นทุ่งเลี้ยงวัวนะคะฝั่งนี้จ้ะ ถนนน่ะสูงกว่าระดับทุ่งนานะคะเนี่ยค่ะก็จะทำร่องร่องร่องไว้นะคะ วัวหิววัวหิวน้ำก็เดินมากินน้ำอะไรแบบนี้จ้ะ อันนี้ก็เป็น ไร่ข้าวโพดนะคะไร่กับข้าวโพดกำลังจะขึ้นนะคะ นี่นะคะทางปั่นจักรยานสุดยอดนะคะ ปั่นไปชมวิวทิวทัศน์ไปจ้า อากาศดีมากจ้า ได้ออกกำลังกายไปในตัวแล้วก็ไม่เบื่อนะคะพี่น้อง Nadaชอบมากค่ะ ปั่นจักรยานนี้นะคะ ชอบค่ะ นู้นก็จะเป็นบ้านคนนะคะ ฝั่งนู้นจ้ะ นี่นะคะ ทางปั่นจักรยานสวยมากค่ะ สองข้างทางก็เป็นทุ่งกว้างนะคะ เป็นทุ่งกว้างค่ะ นี่หน้าดอกทิวลิปเขาก็จะปลูกทิวลิปนะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ แล้วก็จะมีถนนอยู่กลางนะคะ ปั่นจักรยานชมทุ่งดอกทิวลิป โอ้ สวยมากจ้ะพี่น้อง แต่ต้องเป็นช่วงเดือนเมษานะคะ ช่วงเดือนเม- เม- เมษาพฤษภาจ้ะ เยอะมากจ้ะ ดอกทิวลิปที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ อืม ค่ะ ปั่นไปยาวไปจ้ะ ถนนนี้ยาวมากนะคะพี่น้อง ทางนี้จ้ะ ทางนี้ก็จะกลับไปบ้าน Nada นะคะ ทางไปบ้านจ้ะ นี่นะคะ เขาจะทำร่องน้ำไว้นะคะ จะเลี้ยงวัว จะเลี้ยงเป็ด จะเป็ดอะไรก็เนี่ย มากินน้ำตรงนี้นะคะ พี่น้อง ตลอดทั้งปีนะคะ น้ำไม่แห้งจ้ะ จะมีน้ำตลอดเลยจ้ะ อุดมสมบูรณ์มากนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์จ้ะ นี่นะคะ พี่น้องเขาก็ปลูกผักปลูกอะไรนะคะ ข้างทางจ้ะ ทีนี้ตะวันตกดินห้าทุ่มนะคะ พี่น้อง ตะวันตกดินห้าทุ่มแล้วก็ปั่นจักรยานสบายจ้ะ เพราะว่ามันไม่มืดนะคะ ไปจ้า ไปจ้า ปั่นไปจ้า ส่วนมากจะเป็นคนมีอายุนะคะ จะมาปั่นจักรยานกันจ้ะ ที่ออกมานอก เอ่อ เมืองอะไรแบบนี้นะจ้ะ ถ้าเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นก็จะปั่นกันอยู่ในเมืองนะคะ พี่น้อง Nadaปั่นไปตลาดนัดมาจ้า นี่เป็นไร่ข้าวโพดนะคะ พี่น้อง ฝั่งนี้เป็นไร่ข้าวโพดจ้ะ นี่นะคะไร่ข้าวโพดนะคะไร่ข้าวโพดจ้า ไร่ข้าวโพดงามๆนะคะพี่น้อง นี่นะคะไร่ข้าวโพดนะคะ นี่นะคะไร่ข้าวโพดจ้ะนู้นก็ใช่นะคะไกลๆนู้นเป็นไร่ข้าวโพดหมดเลยจ้ะพี่น้อง กำลังจะออกฝักนะคะกำลังดอกเลยค่ะดอกข้าวโพดนะคะ นี่นะคะไร่ข้าวโพดจ้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งหญ้านะคะเป็นทุ่งหญ้าจ้ะ ฝั่งนี้เขาจะปลูกไร่ข้าวโพดนะคะทำไร่ข้าวโพดกันจ้า เขาจะเอาไว้ให้วัวให้ให้ เอาไว้ให้วัวให้ไก่อะไรแบบนี้นะคะพี่น้องข้าวโพดเขานะคะ เขาไม่ได้เอามาเอ่อปรุงเป็นอาหารนะคะเขาจะเอาไว้ให้วัวอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ให้วัวให้ไก่อะไรพวกนี้นะคะข้าวโพดจ้ะ นู่นนะคะปลูกกันเยอะเลยนะคะ เนี่ยทางปั่นจักรยานจ้าประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ มาประเทศเนเธอร์แลนด์ต้องปั่นจักรยานจ้า ดีนะคะที่ Nada ปั่นจักรยานเป็นจ้ะพี่น้อง ถ้าว่าปั่นจักรยานไม่เป็นนี่ ไปไหนมาไหนก็ลำบากนะคะเราก็ ไม่ได้ปั่นจักรยานนะคะ นี่นะคะพี่น้องสวยมากจ้ะ ทางปั่นจักรยานเด้อจ้า หญ้านี้พอแสงแดดอ่อนๆจะเป็นสีทองเลยค่ะพี่น้องสีขาวๆตรงสีขาวๆทองทองนะคะหญ้าจ้ะ อยู่ข้างถนนก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่นะคะเขาจะทำเป็นร่องน้ำยาวไปนู้นเลยจ้ะพี่น้องเป็นร่องน้ำนะคะ ตรงนี้เขาก็จะ เอ่อเกี่ยวหญ้านะคะพี่น้องใช้รถตัดหญ้านะคะเอาไว้ให้วัวนะคะนี่นะคะ ที่เห็นเป็นก้อนๆสีขาวเนี่ยค่ะเป็นหญ้านะคะเอาไว้ให้วัวให้แกะอะไรแบบนี้จ้ะ นี่นะคะพี่น้องเยอะมากจ้ะ นี่นะคะ เขาก็ใช้รถตัดนะคะ ใช้รถตัดหญ้าแล้วก็ทำไว้เก็บไว้ให้วัวค่ะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ จะให้วัวกินจ้ะ อันนี้จะเป็นทุ่งหญ้านะคะ ทุ่งหญ้า พอหญ้ายาวขึ้นมาหน่อยเขาก็ตัดตัด แล้วก็เอาเก็บไว้ให้วัวกินตอนช่วงหน้าหนาวนะคะ เนี่ยค่ะ นี่จะเป็นร่องน้ำยาวไปเลยค่ะพี่น้อง เนี่ยจ้า เก็บไว้ให้วัวให้ม้านะคะ ช่วงช่วงหน้าหนาวจ้ะ นี่นะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เมืองนอกจ้ะ นู้นก็เป็นกังหันลมจ้ะพี่น้อง ตรงนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านคนนะคะ เนี่ยเห็นก้อนสีขาวๆเขาจะเก็บไว้ให้ เลี้ยงวัวจ้ะพี่น้อง นี่นะคะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาววัวไม่สามารถจะเดินออกมากินหญ้าได้นะคะ เพราะมันเย็นมากจ้ะ วัวก็อยู่แต่ ในในบ้านนะคะ เขาจะมีสร้างสร้างโรงเรือนไว้ให้วัวอยู่อะไรอยู่แบบนี้จ้ะ ไปจ้า ปั่นต่อจ้า นี่นะคะพี่น้อง แต่ละวันแต่ละเดย์ของ Nada นะคะ ก็เนี่ยค่ะ ออกมาปั่นจักรยานบ้าง ชมทุ่งอะไรไปบ้างอะไรแบบนี้นะจ๊ะ เข้าในเมืองบ้าง เบื่อในเมืองก็มาปั่นจักรยานออกกลางทุ่งนะคะ ช่วงมาอยู่นี้สามเดือนนะคะพี่น้อง ไปโน้นไปนี้บ้างอะไรแบบนี้นะจ๊ะ นู้นก็จะเป็นกังหันลมจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ